ต่อมานะครับเรามาดูศิลปะที่เกี่ยวข้องกับประเพณีวัฒนธรรมไทยนะครับ สังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่มีวิถีชีวิตอยู่กันอย่างเรียบง่าย มีประเพณีแล้วก็ศาสนาเนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ สังคมไทยเป็นสังคมเกษตรกรรมมาก่อน ดังนั้นความผูกพันของจิตใจจึงอยู่ที่ธรรมชาติ แม่น้ำแล้วก็ผืนดินนั่นเอง สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หล่อหลอมเกิดเป็นความเชื่อแล้วก็ประเพณีในท้องถิ่น แล้วก็ถ่ายทอดเป็นวัฒนธรรมไทยสืบต่อกันมาซึ่งส่วนใหญ่แล้วการสื่อสารทางวัฒนธรรมนั้น เรามักทำโดยผ่านสัญลักษณ์ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือศิลปะนั่นเอง งานเทศกาลหรือประเพณีต่างๆ มักจะมีการประดับสถานที่ในการประกอบพิธีให้สวยงาม แล้วก็สอดคล้องกับความเชื่อของคนในท้องถิ่น งานศิลปะจึงเข้ามามีบทบาทในการสร้างสรรค์สถานที่ และสร้างสรรค์สิ่งของที่นำมาใช้ในการประกอบพิธี ตัวอย่างงานศิลปะที่เกี่ยวข้องกับประเพณีวัฒนธรรมไทยนะครับ ก็อย่างเช่นมาลัยข้าวตอก มาลัยข้าวตอกเป็นมาลัยที่เอาข้าวตอกสีขาวเนี่ยมาร้อยเป็นมาลัยให้เป็นสายยาวๆ แทนดอกมณฑารพแห่งสวงสวรรค์ เพื่อนำมาใช้บูชาพระพุทธเจ้าในงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกของจังหวัดยโสธรนั่นเอง หรือจะเป็นตุงนะครับ ตุงเนี่ยเป็นวัฒนธรรมล้านนาที่ได้รับอิทธิพลมาจากพม่า ซึ่งเป็นเครื่องสักการะประเภทหนึ่ง ซึ่งทำด้วยวัสดุหลายชนิด อย่างเช่นผ้ากระดาษและไม้ หรือจะเป็นโคมยี่เป็งเป็นวัสดุที่ทำขึ้นมาเพื่อจุดประทีปถวายพระ แล้วก็ยังมีประโยชน์ในการที่จะให้แสงสว่างในยามค่ำคืนอีกด้วย หรือจะเป็นพวงมโหตรที่คนภาคกลางนิยมใช้เวลามีงานมงคลต่างๆ โดยเฉพาะงานบวชนั่นเอง หรือหนังใหญ่ หนังใหญ่เนี่ยเป็นงานทัศนศิลป์ที่บูรณาการศิลปะการแสดงได้อย่างยิ่งใหญ่เลย แล้วก็สืบทอดอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้หนังใหญ่เนี่ยเป็นงานออกแบบประติมากรรมแกะสลักรูปภาพแล้วก็ลวดลายจากหนังให้เป็นเรื่องราวทางวรรณคดี แล้วนำมาใช้ในการเชิดภาพหนังจับ มีการพากย์เสียงของตัวละคร แล้วก็ใช้เครื่องดนตรีไทยในการบรรเลง หนังที่ใช้แกะลายเนี่ยนิยมใช้เป็นหนังวัว ซึ่งมีขั้นตอนในการเตรียมหนังให้เรียบสนิท การฟอกลาย การเขียนลวดลายบนตัวหนัง การแกะสลักลายลงสีหรือย้อมสีตามลำดับนั่นเอง ต่อมานะครับเราจะพูดกันถึงศิลปะที่เกี่ยวข้องกับภูมิปัญญาไทยนะครับ อย่างที่เราทราบกันแล้วนะครับว่าภูมิปัญญาไทยเนี่ยก็คือความรู้ความสามารถที่บรรพบุรุษของเราเนี่ยสั่งสมแล้วก็สืบทอดต่อกันมานะครับ ศิลปะที่เกี่ยวข้องกับภูมิปัญญาไทยที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือบ้านเรือนไทยนั่นเองบ้านเรือนไทยหรือบ้านทรงไทยเนี่ยถือได้ว่าเป็นภูมิปัญญาไทยที่สำคัญ เพราะรูปแบบของบ้านแล้วก็สิ่งที่ใช้ในการก่อสร้างเนี่ยมีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ เนื่องจากประเทศของเราในหน้าร้อนเนี่ยจะมีอากาศร้อนมาก ในหน้าฝนฝนก็ตกชุกติดต่อกัน บางพื้นที่ที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำก็อาจจะเกิดน้ำท่วมได้ ดังนั้นบ้านเรือนไทยในแต่ละท้องถิ่นจึงมีความเหมือนกันก็คือมีหลังคาทรงสูง มีใต้ถุนโล่งเพื่อช่วยระบายความร้อน แล้วก็ป้องกันทั้งฝนสาดเข้ามาแล้วก็น้ำท่วม นอกจากนี้เนี่ยเรือนไทยในแต่ละท้องถิ่นก็อาจจะมีลักษณะที่แตกต่างกันตามภูมิศาสตร์สิ่งแวดล้อม อย่างเช่น วัสดุในการก่อสร้างหรือความเชื่อต่างๆ นั่นเอง